จริงๆแล้วมันเป็นภาพที่สวยมากนะครับแต่ว่าที่มานั่งคิดอีกทีว่าถ้าเราลองปรับท่าหรือว่าหลายๆครั้งที่ไปหลายๆครั้งที่พี่นั่งดูการแสดงเนี่ยพี่ได้มีโอกาสดูทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังโรงเพราะฉะนั้นดูจากข้างหลังโรงมาเนี่ยมันเห็นมุมบางมุมของการร่ายรำการรำละครที่มันมีความสวยงามก็เลยคิดการปรับโดยการที่ใช้ท่ากระบวนท่ารำที่เป็นท่ารำคู่เนี่ยนะครับในการเกี่ยวพาราสีกันแต่ว่าเปลี่ยนมุมแบบตะวันตกก็คือว่ามีทางพลิกข้างพลิกด้านหลังพลิกด้านหน้าหรือก็หรือใช้ท่าจะจะเรียกว่าท่าถ้าภาษาเออบัลเล่จะเรียกว่าโพรเดบาก็คือการโค้งตัวที่จะทำให้เป็นเป็นลายของความรักอันนี้ซึ่งพี่ก็พี่ก็คิดว่าเออมันน่าจะทำให้ เออ อ้อนรักเนี่ยเป็นเป็นบทอัศจรรย์ที่น่าสนใจบทหนึ่งนะครับก็เลยคิดประดิษฐ์ท่าขึ้นมาโดยใช้ pattern และวิธีการ ทำระบำแบบตะวันตกเข้ามาใส่ในวิธีการร่ายรำแบบไทยของเรานะครับก็ทำให้เกิดมิติใหม่ของการสร้างการละครในบทอัศจรรย์นี้ขึ้นมาซึ่งบทนี้กลายเป็นบทที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแล้วก็คนที่มาได้รับชมเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นบทที่สวยงามบทหนึ่งนะครับในการแสดงอันเนี้ยตัวเองนะครับในเจ้าของผลงานก็มีความรู้สึกว่าชื่นชมเพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเราทำด้วยความรู้สึกจริงๆแล้วก็เป็นจุดที่เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยมากแต่ก็มีโอกาสได้ดูเยอะงั้นเราเรามีความรู้รู้เรื่องแต่เออนาฏศิลป์ตะวันตกมากแล้วก็อยากจะ เออคล้ายๆกับก็อยากที่จะเชื่อมต่อระหว่างนาฏศิลป์ไทยกับนาฏศิลป์ตะวันตกให้มันให้มันสามารถไปด้วยกันได้อย่างสวยงามแล้วมันก็ออกมาได้อย่างสวยงามโดยที่ในความภูมิใจของการทำระบำชุดนี้มันเป็นความภูมิใจที่หนึ่งเพลงทำนองและเนื้อร้องที่ก็เป็นคนแต่งเองและการออกแบบท่าเต้นที่ก็มีส่วนร่วมออกแบบท่าเต้นนะครับกับนักแสดงหลักทั้งสองคนนะครับโดยใช้ pattern หลายๆอันที่ที่น่าสนใจอย่างเช่นความสูงต่ำนะครับการสลับข้างนะครับซ้ายขวาการมองการเอียงและก็มุมต่างๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นในนาฏศิลป์ไทยนะครับก็เป็นเป็นงานที่ ที่ได้รับความยกย่องได้รับความนิยมจากจากทั่วจากทั่วทุกทุกคนที่ได้ไปดูงานนี้นะครับก็สองเดือนที่ผ่านมาลงใน YouTube ก็ได้ยอดวิวทั้งหมด เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น กว่าจากครั้งนะครับก็มีความดีใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าผลงานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งและเป็นสิ่งที่จะเออเป็นบทเรียนสำหรับเด็กของสถาบันพัฒนศิลป์ได้นะก็ยินดีที่จะเผยแพร่ความรู้อันนี้แล้วก็อยากให้เออเพลงนี้เพลงอ้อนรักเนี่ยอาจจะเป็นบทอัศจรรย์อันใหม่ที่นักศึกษาหรือคนที่ได้ เรียนในหลักสูตรนี้ได้นำไปใช้และปรับปรุงแล้วก็อาจจะพัฒนาและสร้างให้มันดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับ
ค่ำคืนนี้ ย หมู่ดวงดาวเอ่ยพราวพรางฟ้า เอ่ยดวงจันทรา งามระยับ จับใจ ฝันเอ่ยเสียงจิ้งหรีดวีดวอนเอ่ยอ่อนรัก กัน ดังเธอฉันเอ่ยแบ่งปัน รัก เอ่ยสลัก ส วง คลอเคล้าคู่สู่สองเอ่ยประคองรัก ด้วยใจ จัก รัก จริงกว่าสิ่งไหนเอ่ยโอ้ดวงจันทร์เอ๋ยถ้าแผ่นฟ้า เอ่ยเมฆาไกล สองดวงใจเอ๋ยยามค่ำคืนเอ๋ยแสนชื่นบาน
ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะเปลี่ยนสถานะไปอย่างไร แต่ความรักความผูกพันต่อสถาบัน ที่ให้ความรู้ให้วิชา ให้ความรักความอบอุ่น ยังคงตราตรึงอยู่ในใจเสมอ ณ วังหน้า